English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ Mu X The Next Peak
ช่วงนี้กินเยอะไปหน่อยค่ะ กระดุมปริเลย ก็เลยต้องมานั่งซิลซิลที่แปลว่าเย็บผ้าค่ะ เอ๊ะ ออกเสียงยังไงนะคะ
คำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่าซิลนะคะ แต่ออกเสียงว่า sew sew แปลว่าเย็บผ้าค่ะ I always sew my clothes. I always sew my clothes ก็คือเย็บผ้าเองประจำค่ะ ลองอีกคำไหมคะ คำนี้เนี่ยก็ไม่ได้ออกเสียงว่าซาวนะคะ แต่ออกเสียงว่า sow เหมือนกันเป๊ะเลย แปลว่า หว่านเมล็ดค่ะ Sow the seeds in the pot. Sow the seeds in the pot. หว่านเมล็ดพืชในกระถางค่ะ
นี่ก็ so นี่ก็ so นุ่นก็ so เหมือนกันค่ะ so hungry หิวมาก ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ Mu X The Next Peak และโครงการ Astoria รังสิตคลอง 3 ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ